ไอรินลงไปดิ แทนไอด้า เช็ดดีๆนะเอาเช็ดนี้เอาเดี๋ยวจะดูเช็ดดีๆ นะครับ เอาเพื่อนเอามาให้ ไอเล่นไอเล่น เอาไปอีกไอ้เก่งขึ้นไปอีกเก่ง ขึ้นไปอีก ถ้าดูแล้วตอนก่อนนอนไม่ต้องดู เรียบร้อย
กูก็เคยหวานเคย
ไอเล่นไอเล่น ถอยออกไปอีกรับบอลแห้งถอยออกไปอีก อมยิ้มเมื่อกี้เราน่าจะตีได้แต่เมื่อกี้ทำไมเราไม่ตี ยืนเบิ้งอีกละอีเบลยืนเบิ้งเขาเล่นอีกละเบล
มันเมอแล้วเดี๋ยวมันเมอ ไปถึงพ่อ
เราชอบยืนดูเพื่อนเล่นไม่พร้อมจะต่อบอล ไอ้ตองกับบุกหลายลูกแล้วนะตองมันไม่เปลี่ยนมาเสิร์ฟสักทีตอง ไอ้เก๋งเก๋งหัวเข้าไปอีกเก๋ง บีบมาลายเสียนมันตัวทั้งสายมือเจ้าของอยู่แล้ว แล้วก็ บอกขยับเข้าไป บอกว่าให้ขยับเข้าไป เสิร์ฟบอลเสิร์ฟบอกว่าเล่นใช้ช่องว่างอย่าไปเล่นใช้ตัวคน เดี๋ยวเบิ่งคนพุ่นอย่าไปเบิ่งบอล ตีบอลก็ก้มเบิ่งอยู่ เวลาเราตีบอลเราก็ตามองตำแหน่งที่เราจะเสิร์ฟไปตีบ่แม่นก้มเบิ่งบอลตีลงพื้นเดียว ถอยออกมาอีกเค เค อีก อีก ไอ้เล็กถอยออกมาอีก บ่ต้องพะวงขามหัวจังมิดเลยมันมีตัวล่ออยู่ทาเก็บแตะบอลหยอด ไอ้เก่งก็ขามหัวมึงก็ปล่อยเลยมึงก็เก็บแต่ข้างหน้ามึงนั่น เบิ่งท่าตีเขา แต่ยังอยากอยู่เขา ใครอยู่เขาบอกตีนเตะเลย
เอาก็พูดดี
มันบ่เอาอย่างเลยบอลก็ที่ตกเสียหนามันยังตกใจขนาดอมยิ้มรับมันตกใจแทนอมยิ้มนะ ไอ้ตองเอ้ยตอง มุ่นกว้างเลยทั้งกลุ่มนี้ มึงจะยอด เฮ้ยตัวเตี้ยเขาก็ตัวเก็บมึงจะยอดแค่บอกตาแม่นบอกโย่ที่บอกโย่มาบอกมึงกับเบิ้งไว้ในที่ตองคือสัวผม จะแม่นชัว ກະຄູບອກວ່າເຈົ້າຢ່າໄປແລ່ນຢູ່ໃກ້ເນັດ ອອກາດ ເຈົ້າໄປເຮັດໃຫ້ເຂົາເສຍຈັງຫວະ ຂັດຂວາງການຫຼິ້ນເຂົາຢູ່ ບອກວ່າອອກມາຢູ່ເສັ້ນ 3 ເມດເດ້. ໄປແລ່ນໃຫ້ໄປກັກເຂົາຊື່ໆເລີຍດຽວ ໄປມົ້ວຊື່ໆ ໄປແລ່ນໃຫ້ເຮັດໃຫ້ທີມເຈົ້າຂອງເສຍຈັງຫວະ. ມັນບໍ່ເຂົ້າໃຈບໍ່ນັ້ນ ເຂົ້າໄປໃກ້ເນັດອີກລະ. ນັ້ນ ວ່າແຕ່ເຂົາຊິຫຼິ້ນ ມັນໄປແລ່ນເຂົ້າໄປຢູ່ໃກ້ເນັດໂລດ. ໂອກາດ ເຈົ້າໄປຢືນຢູ່ຕຳແໜ່ງເຈົ້າ ແຕ່ວ່າເຈົ້າບໍ່ຕ້ອງໄປຢູ່ໃກ້ເນັດ ຖອຍອອກມາໄດ້ບໍ່? ຊ່າງບໍ່ຖືກໜ້າເລີຍ. ໂອ້ ຜູ້ໃດຕີມາຫັ້ນເອົາ 100 ໜຶ່ງນະ ຄັນໃຫ້ 500 ເລີຍ ຄັນຕີໜ້າ. ถ้าเรายิ่งกลัวมันยิ่งโดนเรา เพราะว่าเราไม่พร้อมรับไง ຢືນ ຢືນກະຢືນບໍ່ຖືກ ຍາກຊິຮັບ. ຖອຍອອກມາ ອີບິວ. ໂອ້ຍ ບອກວ່າຖອຍ ຍັງໄປຢືນຢູ່. ຮັບບອນ ຖອຍອອກມາອີກ ຖອຍອອກໄປໄກໂພດ. ຄູບອກແຕ່ 1 ກັບ 5 ເດີ ຖອຍ ຄູບໍ່ໄດ້ບອກກົບຖອຍເດີ ໂອເຄ. ກ້າຫຼິ້ນເນາະ ກ້າຫຼິ້ນ.